ตั้งแต่เราสร้างซั้งมาคนโน้นจากเมื่อก่อนผมสร้างทีแรกๆนะโอ้โหคนนั้นบ้าคนนี้ก็บ้าคนนี้ก็บ้าทุกวันนี้ขอเฮ้ยช่วยหน่อยนะเขาให้ความร่วมมือมากแล้วจากที่ว่าเขาไม่เห็น
อืม
ตอนนี้เห็นว่าโอเคดีเกาะเต่าเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าการอะไรการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยคือขายได้ทะเลอย่างเดียวนะพี่
ครับ อา อา ๆๆใช่ๆๆครับ
ขายทะเลอย่างเดียวเกาะเต่า ขายบนเขาขายได้เล็กๆน้อยๆ ถ้าน้ำทะเลปะการังเสียใครมาไหม
ใช่
ไม่มีคนมาหรอก
ใช่
และ
แล้ว ครับ
เราก็ต้องอนุรักษ์
อืม
ผมสร้างครั้งนี้ ทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรใต้น้ำด้วย
อืม
และลดการขัดแย้งด้วย
อืม
ที่ว่าเราทำลงไปตอนนี้คือได้ประโยชน์เยอะ
ครับ อา
แล้วก็ได้เป็นหูเป็นตาด้วยว่าโอเคใครทำอะไรผิด
ครับ อืม
เพราะว่าเรารู้ว่าใครทำอะไรมึงอาชีพอะไรมึงทำอวนตรงไหน
ใช่ๆ
ผมแจ้งหมด
แล้วกับพวกการท่องเที่ยวล่ะครับ จุดวางซั้งเนี่ยเขาสามารถมาเที่ยวได้ไหม หรือเรามีข้อห้ามเลย
มาได้แต่ว่าต้องขออนุญาต
โอเค
ตอนนี้ผมคิดอยู่ คิดเรื่อง ให้ดำน้ำเข้ามาดำที่ซั้งปลา
ครับ
ตอนนี้ผมก็คิด
อืม
แล้วก็เริ่มจัดเริ่มทำกันอยู่
ครับ มันจะเป็นอันตรายกับนักดำน้ำไหม เพราะมันมีทั้งไม้ไผ่ มีอะไรแหลมๆ
ไม่เกี่ยวเลยไม่มีอะไรเลย
อ๋อ เหรอครับ อ๋อ
ไม่มีไม่มีการกระทบเลย
อืมๆๆ
แต่ผมจะสร้างให้กับดำน้ำหนึ่งกลุ่ม
ๆ ครับ
คือคำว่าหนึ่งกลุ่มก็หนึ่งกอ
ก็คือต้องลองทดลองก่อน
ใช่ฝรั่งก็อยากจะดูแล้วตอนนี้ก็คือทางท่องเที่ยวก็โปรโมทให้ไปด้วย
อืม ใช่ พอเขาเห็นผลแล้ว
ท่องเที่ยวก็โปรโมทไปด้วยเพราะผมก็นั่งคณะกรรมการของท่องเที่ยวอยู่ด้วย
ครับอืม อา
แล้วก็นั่งช่วยกันโปรโมทว่าเราดึงนักท่องเที่ยวอยากให้ หลากหลาย
ครับ
ก็อยากจะทิ้งซั้งตัวนี้แหละลงไปสักตัวหนึ่ง
อา อา
ทิ้งลงไปปุ๊บ ไว้สำหรับดำน้ำแต่ว่าถ้าว่าดำน้ำไม่ดำโอเคเราก็ไปตกปลา
ครับ อา เราก็ใช้ไว้หากินได้เออ
อ่าเราก็ไปหากินกับเราแต่วันไหนถ้าดำน้ำจะออกแจ้งเรามา
อา เราก็จะได้ไม่ไปกิน หากินแถวนั้น
อ่าไม่
ไม่ไปตกปลาแถวนั้น
เราก็ได้บอกไอ้สมาชิกว่าโอเควันนี้ซั้งลูกนี้
เออ หลีกเลี่ยงนะ
ไม่ต้องไปยุ่งเขา
เออ
แต่บางทีถ้าว่าพอถ้าเราไม่แจ้งไปเห็นเรือดำน้ำไปพวกนี้ก็โวยวายขึ้นมาทันทีอุ้ยนะเรือดำน้ำมาดำที่ซั้ง
ครับ อื
มันก็ต้องมีปัญหากันอีก
ม ๆ ๆๆอา
ก็เลยเลยว่าแจ้งกันให้บอกทางผมจะแจ้งบอกหมด
อ๋อ อืม หลาย ๆ คนก็บางทีก็อาจจะคิดเหมือนกันนะครับพี่ช่อว่า ไอ้ตัวซั้งปลาเนี่ยมันมีทุ่นที่มันหนัก ๆ เนี่ย มันจะไปทำลายอะไรที่อยู่ใต้ทะเลอย่างปะการังอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ไม่มีปะการังที่ผมทิ้ง
ก็คือเราดูแล้ว
เพราะว่าผมจับหน้าน้ำหมดไม่ใช่ว่าวันเดียวผมศึกษามันเป็นแล้วก็ผมตอนที่ผมจะวางซั้งปลาเนี่ยบางจุด
ครับ
ทางต่อไอ ไอ้พวกไอ้ทหารเรืออะไรมาดูให้ด้วย
ครับอ๋อ
แนวนี้ที่ผมวางเนี่ย ไม่มีปะการังแม้แต่ต้นเดียว
ครับเราไป
นอกจากว่าปะการังจะขึ้นกับซั้งปลาผม
ใช่ แล้วเราทำให้ใหม่ด้วยซ้ำเป็นบ้านของปลาเออ
ใช่เท่ากับว่าเราไปเนี่ยลูกปูเนี่ยพี่ลองไอ้พวกน้องๆลองคิดดูว่า
ครับเออ
ลงไปปีละสองลูกสามลูกสี่ลูกเนี่ย
ครับ
ปะการังงอกผมท้าไปดูได้เลยฮะจากเราเริ่มต้นจากศูนย์
อืม อืม
ผมว่าไวนะ
ใช่
ผมเริ่มต้นจากศูนย์จริง
กำลังถามว่าจากศูนย์เนี่ยมาถึงวันเนี้ยเราได้อะไรจากซั้งปลาบ้างครับ
ๆอ่า ได้อะไรจากปลาหนึ่งได้
จากซั้งเนี่ย
ได้ได้หลายอย่างนะผมคำว่าหลายอย่างก็คือหนึ่ง ได้รู้ใจคน
อืม
ได้มีสมาชิกเพิ่มจากคนที่ว่าไม่เคยเข้ามากลุ่มไม่เคยสนใจ
อืม ก็คือได้รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ใช่ จากว่าเรามาคิดเลยว่าผมสร้างกลุ่มเนี้ย ชาวบ้าน จากคนที่ไม่เคยรู้จักผมก็รู้จักไม่รู้จักสมาชิกผมก็รู้จักเออนี่สมาชิกกลุ่มประมงพื้นบ้านเอ้ยนี่อะไร
อืม ครับ ได้มาทำงานร่วมกันแบบจริงจัง
ใช่เราคือ มันมีความสามัคคีขึ้นใน
ครับ
ในชุมชนนะไม่ใช่ว่าใน
อืม
ไม่ใช่ว่าในกลุ่มนะในชุมชนด้วย
ครับ อ่า ทั้งเกาะเต่าเลยก็ว่าได้
จาก ทุกกับทุกภาคส่วน
ครับอืม
คือช่วยหมด
ฮะ
จากว่าคนที่ว่าเออ เฮ้ยใครทำอะไรกูไม่สนใจกูไม่สนใจ
อืม อืม
ต้องหันกลับมา
อ่าอันนี้ได้ในส่วนของ ชุมชนที่เหนียวแน่นมากขึ้น
อ่าถูกต้อง
อืมการทำมาหากินล่ะครับ
การทำมาหากินก็คล่องขึ้นเยอะ
อืมมีปลาให้จับ
ใช่แล้วก็ สมมติว่าออกไปวันนี้ได้ปลานิดนิดหน่อยจริงแต่เรามีความสบายใจ
ครับ
คือไม่ต้องโดนความดังด่า
อ่าไม่ต้องไปมีความขัดแย้งกับ
อ่าไม่ต้องไปขัดแย้งกับไอ้ดำน้ำไม่ต้องไปยุ่ง
เรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของอนุรักษ์อ่า
มึงไปดำก็เรื่องของมึงมึงจะไปกองไหนกูไม่สน
อันนี้บ้านเราสร้างเอง <laughs> ใช่อยู่
เดี๋ยวกูเวียนอยู่แต่ตรงนี้ แต่มึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกู
อ่าอยู่ในส่วนที่เราจัดการเอง
น่ะส่วนของเราคือเราจัดการกันเอง
อ่าอย่างน้อยก็คือคนที่ประกอบอาชีพประมงเราก็มีพื้นที่ในการจับปลา
อืม ถูกต้อง
สิ่งแวดล้อมอะครับ
ผมว่าสิ่งแวดล้อมก็ลด การทำลายเยอะ
อืม
บางสิ่งที่ว่าผิดเราก็ต้องยอมรับว่าผิดแต่ว่าทุกวันนี้น้อยมาก
ครับ ครับ
คือผมเอาความถูกต้องและความยุติธรรมมา
อืม
ผมบอกแล้วถ้าเด็ก เด็กดีผมไหว้
ครับ
คนใหญ่ไม่ดีผมด่า
อืม
ผมจะถือคติแบบนี้
มันก็คือตรงไปตรงมา
บางทีก็มีนะมีคนมาขอร้องเหมือนกันนะบางทีแต่ว่าเราก็
ครับ
บอกว่าถ้าเรานั่งกลัวอยู่
อ่า
เพราะผมเป็นคนเกาะเต่าโดยกำเนิด
ครับ
บรรพบุรุษผมคนเกาะเต่า
อืม
ผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราเห็นจากที่พูดคุยกับช่อมาเนี่ยได้ทั้งความสามัคคีของชุมชน
ถูกต้อง
ได้ทั้งการทำมาหากินของชาวประมงพื้นบ้านเอง
ครับ
รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมมันก็คือบ้านปลาเราทำบ้านปลาให้ปลามาอาศัย
ถูกต้อง แล้วก็ได้ลดการขัดแย้งในกับธุรกิจหลายๆธุรกิจ
โอ้อันนี้คือลดความขัดแย้งได้เลย
ลดลดลดเลยลดคือเป็นศูนย์นะสมาคมแต่ละสมาคมมันก็ให้ความร่วมมือช่วยกัน
อ่าอ่า
หลายๆกลุ่ม เพราะว่าตั้งแต่เราสร้างสร้างมาคนโน้นจากเมื่อก่อนผมสร้างซื้อแรกๆนะโอ้โหคนนั้นบ้าคนนี้ก็บ้าคนนี้ก็บ้า ทุกวันนี้ขอเฮ้ยช่วยหน่อยนะเนี่ยเหมือนสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
บอกว่าเฮ้ย ขอรถเครนยกลูกปูนดีโอเคทำของกินอะไรมาให้ด้วยถ้าเราบอกเขาเขาให้ เขาให้ความร่วมมือมากแล้วจากที่ว่าคือ เขาไม่เห็น
อืม
ตอนนี้เห็นว่าโอเคดีครับว่า เราทำแล้วเขาก็ได้ไม่ต้องปวดหัว
ครับ
กับเรื่องดำน้ำของเขาที่ว่าลดลงมาแล้วก็สองลด การทำลายปะการัง
อืม
นั่นคือเป็นปัจจัยของคนเกาะเต่า
ครับ
ทุกคนถ้าว่าทุกคนร่วมกันได้ว่าอย่าทำลายปะการัง ช่วยกันในสิ่งอนุรักษ์ และขยะเราอย่าทิ้งลงทะเล
อืม
ดีมาก
ครับ
เพราะตอนนี้เรือประมงพื้นบ้านทุกลำขยะที่เอาไป อาทิเช่นขวดน้ำเอ้ยถุงน้ำแข็งเอ้ย จากเมื่อก่อน ปลดทิ้งอยู่น้ำนะครับ
ครับ
แต่ทุกวันนี้เก็บกลับ
อืม ก็คือเราก็ได้สร้างจิตสำนึกของทุกๆคน
ทุกคนแล้วก็ที่ได้ทำมาแบบนี้ได้ ต้องขอบใจมูลที่รักไทย
ครับ
ชุดมูลนิธิรักษ์ไทยคนหัดให้เก็บขยะคนเกาะเต่าเก็บขยะ
อืม
จากคนเกาะเต่าไม่สนใจ
ครับ
ขยะมึงจะลอยหรือมึงจะทำอะไรกูไม่สน
อืม
แต่ทุกวันนี้ มูลที่รักไทยมาหัดให้ทีเดียว
ครับอืม
เมื่อก่อนอย่าว่าใครเลยผมเองเนี่ย ไปทะเลนะขวดน้ำกินเสร็จทิ้ง
อืม
ขวดเอ็มร้อยสิบกินเสร็จทิ้ง ถุงน้ำแข็งผมก็ทิ้งแต่ทุกวันนี้ผมต้องเก็บ
มันเป็นการทำลายที่ทำมาหากินของเราโดยไม่รู้ตัว
ใช่ นั่นคือต้องเก็บอะนั่นน่ะคือเราต้องบางโอกาสเราไม่ได้ไปมองว่าโอเค
อืม
ขวดน้ำขวดเดียว
มันจะทำอะไรได้ถึงแค่นั้นเออ
มันจะทำอะไรอ่ะ มันนิดเดียวเองเดี๋ยวมันก็ไปสะอาด
อ่า อ่า
แต่จริงๆบางทีไม่ใช่นะ
ก็แต่ละขวดคนโยนไปขวดหนึ่งเนี่ยกองรวมกันก็เป็น
อ่า เนี่ยสมมติว่าห้าคนยืนอยู่ตรงเนี้ยโยนห้าขวดนะเกะกะไหม
ขยะหนึ่งเกาะ ใช่ ใช่
เกะกะแล้วนะครับ
ก็เป็นขยะเกาะหนึ่ง <laughs> เกาะเล็กๆได้ครับ
อ่า จนว่าทุกวันนี้มันเราได้มา ผมว่าทำครั้งนี้ ถ้าถามว่าเรียนเรียนรู้อะไรมั้งเราเรียนรู้มาได้เยอะแต่ว่าอธิบายไม่มันไม่ได้หมดหรอก
ยังไงก็ไปกับเธอ